สสปูอัด
ครับ
นะคะนอกจากมีตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็มีหมายจับด้วยนะคะข้อหาที่ไปล่วงละเมิดทางเพศนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันที่เชียงใหม่อ่ะศาลเขาออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอย่างที่เราว่าไปค่ะว่าการที่จะเข้าจับกุมตัวบุคคลซึ่งเป็นสสจะไม่เหมือนบุคคลปกติเพราะว่าจะต้องได้รับมติของสภาอนุมัติก่อนนะคะว่าให้สามารถจับกุมตัวสสคนดังกล่าวได้ลักษณะนี้ซึ่งตามกำหนดการเนี่ยสภาเขาจะมีการยื่นวาระเร่งด่วนพิจารณาเรื่องนี้ในวันที่
อืม
20 กุมภาพันธ์แต่ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะกองทัพสื่อเนี่ยไปรอเลยที่โรงพักที่เชียงใหม่เพราะว่ามันมีข่าวลือมาว่าสสปูอัดจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาวันนี้
ครับ อืม
เพราะต้องบอกว่าตั้งแต่ที่มีกรณีเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันออกมาเนี่ย ตัวสสปูอัดเนี่ยยังไม่ได้เปิดหน้าเลยนะคะ
ครับ
มีเพียงแค่ความเคลื่อนไหวในไลน์กลุ่มใช่ไหมคะวันนี้อย่างที่เห็นกองทัพสื่อค่ะบุกไปรอทำข่าวที่ด้านหน้าสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ หลังจากมีรายงานว่าสสปูอัดหรือนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันในท้องที่ของสภ.เมืองเชียงใหม่เนี่ยจะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา คือตามรายงานข่าวบอกจะมาตั้งแต่ 10 โมงนักข่าวเขาก็เลยไปรอกันตั้งแต่เช้าเลยคุณผู้ชม
อืม
จนกระทั่งถึงเวลานี้ค่ะเที่ยงครึ่งถามผู้กำกับเองบอกว่าถึงตอนนี้ ยังไม่ได้รับการประสานอะไรมาเลยจากฝั่งสสปูอัดว่าจะมามอบตัวหรือจะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้นะคะ แต่ถ้าหากมีการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาวันนี้ตำรวจก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาไปแต่ยังไม่สามารถคุมตัวได้นะเนื่องจากสสเนี่ยมีเอกสิทธิ์คุ้มครองค่ะต้องรอจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์หลังสภานำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาหากผลออกมาว่าสามารถส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นั่นแหละค่ะเท่ากับว่าตำรวจถึงจะมีอำนาจแล้วก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะดำเนินการเข้าจับกลุ่มสสปูอัดในข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานะคะทั้งนี้เนี่ยเท่ากับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมติของสภาที่จะมีในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับอีก2วันนะคุณผู้ชมครับ